นี่ชามใครวะ
ไม่ไม่
เดมร้องเพลงเร็ว
ชามไอเต
เดมมาดิ
เอาเลย ไอเตถ่ายวิดีโอ
To you
น้าร้องเพลง
Happy birthday to you
น้าร้องสิ
Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เนสก่อนลูก
อธิษฐานก่อน
ขอให้
อธิษฐานแล้ว
เอเลิกเหล้าได้เด็ดขาด
ดูดูเตดูเตดูเตเจ้าโกลูกนี้เจ้าอ้วน
มันจะไปใส่เป็นช่อง
ส้มดูเจ้าอ้วน
โอเคเปิดไฟลูก
เออใช่ที่พ่อพูด
ไอเตมันเอาไปใส่ช่องวิดีโอมันช่องยูทูบ
เออใช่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 เออใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ไม่ต้องนะลูก